วันนี้รถติดมากครับ ผมมีนัดจะไปหาครูแหลมที่ศาลาเฉลิมกรุงครับ ไปดูงานของน้องโบ๊ท วันนี้วันเด็กน้องโบ๊ท จะมาโชว์การวาดรูปในสไตล์ของเขาด้วยครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านี่จะบ่าย 2แล้ว มันต้องเดินอีกแยกหนึ่งครับ นึกว่าถึงแล้ว ยังไม่ถึง เอาแล้วครับ มาถึงแล้วครับศาลาเฉลิมกรุง <laughs> ทำไมคนมันเงียบอย่างนี้เนี่ย กดว่ามาไม่ทันครับ นี่ผลงานน้องเขาเมื่อเช้า
ดูพุทธ
โอ้โห เป็นไงครับ เมื่อเช้าพอดีมาไม่ทันนะคุณแหลมต้องเล่าแล้ว
ก็น่ารักดีนะครับ ก็คนก็ต้อนรับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าโบ๊ทเป็นเด็กพิเศษ
เขาไม่รู้
ฮะก็รู้สึกเหมือนกับโบ๊ทเป็นเด็กปกติ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็มีสมาธิในการทำงานค่อนข้างนานเลย ก็น่ารักมาก แล้วก็กระบวนการในการดูแล วันนี้มันเป็นวันเด็กก็สนุกก็มีกิจกรรม กับน้องโบ๊ทก็สมาธิดีมาก คนก็เดินมา
อ่าฮะ
ดูโอเขาเขียนหน้าโรงเลยครับรูปเนี้ยนะฮะ
อ่า
มันคือมีภาพถ่ายเดี๋ยวเอาให้ดู
ตอนนี้เด็กๆอยู่ใน
ข้างในโรงหมดเลยครับ
ดูโขนละ
จะเป็นพันคนเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราแอบไปดู
วันนี้เป็นวันแรกหรือเปล่าที่โรงโขนเต็ม
อย่าพูดแบบนี้
เอาคนที่หนึ่งก่อนตอบ มัดขาแล้วจะต้องต้อง นาย อันนี้เรื่องรามเกียรติ์เขารู้เลย คนบ้านที่ปักตก บ้าวอ๋อหนุ่มบ้าว ไปแล้วสวยด้วย ไปเดินมานี่เดินมานี่เลยสองคน
ถ้าทางพี่โบ๊ทจะตั้งใจครับ
หอมแก้มหอมแก้ม แต่ละหมดไหมอ่ะโอ้โหหนุมานงงเลยหนุมานงงเลย
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ พระอาจารย์ลิง
โอ้ยเนี่ยแฟนรักกันจริงว้าย1,000ขอบคุณมากครับ อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังสุดท่านหันไปมองนะครับผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้าพี่แขกยกมือหน่อยพี่แขกคุณพี่นั้นละมนร้อนทองคนนี้ฮะจัดการให้เราทุกปีคนนี้ปรบมือให้เขาหน่อย ขอบคุณมากนะขอบคุณพี่แขก
บอส บอสหนุกไหมครับ หนุกไหมครับ ชอบตัวไหนครับ
เออสุดยอดชอบหนุมานแล้วชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนลูก
เออ
ชอบอะไรครับ
ชอบหนุมาน
ชอบหนุมานแล้วทศกัณฐ์ชอบไหม
ชอบ
ชอบด้วยแล้วชอบอะไรมากสุด
ทศกัณฐ์
ชอบทศกัณฐ์เหรอ เพราะอะไรมีฤทธิ์เหรอ
มีฤทธิ์เยอะ
มีฤทธิ์เยอะเหรอแล้วสีอะไรทศกัณฐ์สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวพระรามสีอะไร
รามสีชมพู
หนุมานสีอะไร
หนุมานสีขาว
โอ้เก่งมาก อันนี้พอยัง พอแล้วกลับแล้วนะ เดี๋ยวต้องไป สวัสดีป้าแขกด้วยนะขอบคุณป้าแขกด้วยนะ
ครับ
นี่ มัจฉานุ น่ารักเก่งมากนะครับ สงสัยไปเข้าห้องน้ำ ไปถ่ายรูปกับผู้การไป น่าแปลกนะครับที่ เด็กๆสนใจมากๆน่าจะเป็น สิ่งที่สะท้อนให้ผู้ใหญ่อย่างเราคิดแล้วก็อย่าลืมและอย่าใจทิ้งศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญขนาดนี้ เวลาเราดูโขนเราเห็นว่าเด็กๆสนุกมากเด็กๆหัวเราะเด็กๆมีความสุข นะแต่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยไปคิดว่ามันเชยมันล้าสมัยจริงๆไม่ใช่เลยถ้าคุณไม่มาดูถ้าคุณไม่มาสัมผัสคุณจะไม่ซาบซึ้งและคุณจะไม่รู้ถึงศิลปวัฒนธรรมที่ บรรพบุรุษพ่อแม่เราสร้างมา แล้วก็เราหวังว่าถึงรุ่นลูกรุ่นหลานโขนยังต้องอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเด็กๆกันนะครับ เดี๋ยวหาคุยกับน้องปัน ท่านถูกไหมครับชอบตัวไหนมากสุด ชอบหนุมานเหรอแล้ว มัจฉานุชอบค่ะ ไหนจะไปถ่ายรูปมัจฉานุยังใส่แล้วแล้วจะรอจะถ่ายกับใครอีก ฝั่งนี้ทศกัณฐ์เหรออ๋อไปดิไป แล้วก็ อ่ะแม่ไป
พอแล้วนะครบทุกคนแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ วันเด็กใช่ไหมครับแล้วก็สนุกมากเราดูโขนเสร็จแล้วแล้วก็โบ๊ทก็ เขามาทำพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ พอสมควรสำหรับเด็กออทิสติกคนหนึ่งที่จะทำได้นะครับ เราคนโง่ ปั่นจักรยานแต่
วันนี้ไม่ได้เอาจักรยานมา
ไม่ได้เอามาครับ
<laughs> แล้วเอาไง
เราไม่งอนรถยนต์ครับ
เดี๋ยว รถก็ติด
ปะเดินปะโจ้
อ้าว
ตามมาปะ
<laughs> เดินเลยเหรอครับ
ครับโง่คนโง่ต้องเดิน
อ๋ออะ
ก็รถอย่างนี้เราจะไปได้ไงเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมี คิดว่า ลงเรือซะหน่อย
อ่ะสักหน่อย
นะเดินแล้วก็ลงเรือ ไปดูบรรยากาศสวยๆอากาศเย็นนะครับ
ครับ
โชคดีจังเลยที่โลกร้อนเลยทำให้เมืองไทยเนี่ยเย็นขึ้นนะครับ ตรงนี้มันมีตำนาน
ตำนานอีกแล้ว
นะครับ เราจะเห็นว่าต้นมะขามต้นนี้เขาเรียกว่าต้นพระเอก
ต้นอะไรนะ
ต้นพระเอก
พระเอก
ต้นพระเอก ว่าพ่อค้าหนังเร่หรือหนังกลางแปลงเวลาจะเดินสาย ทางเหนือทางอีสานทางใต้นะครับก็ต้องมาไหว้หลวงปู่ดำก่อนเนี่ยครับศาลหลวงปู่ดำศักดิ์สิทธิ์มาก